รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการพลังงานวันนี้และดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะ ช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง นะคะ ทุกวันอาทิตย์ เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะคุณผู้ชมคะดิฉันจะพาท่านผู้ชมค่ะ ไปติดตามนะคะ ความเคลื่อนไหวนะคะในแวดวงพลังงาน ซึ่งน่าสนใจทีเดียวนะคะไปชมกันเลยค่ะ
ในสถานการณ์ที่โลกมีทรัพยากรอยู่อย่างจำกัด แต่มีความต้องการใช้เพิ่มมากขึ้น การสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน จะต้องนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามาประยุกต์ รวมทั้งต้องมีโครงสร้างพื้นฐาน และการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อให้สามารถใช้ทรัพยากรที่มีค่า ได้เกิดประโยชน์สูงสุด และใช้ซ้ำได้เป็นวงจรไม่รู้จบ โดยเฉพาะพลาสติกที่ใช้แล้ว กลุ่มบริษัทดาวประเทศไทยได้ลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู กับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย วว ในโครงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม นำสู่การพัฒนาคุณภาพขยะพลาสติกในชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการนำผลงานการวิจัยและพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาแก้ไขปัญหาขยะชุมชนและพลาสติกที่ใช้แล้ว นำไปปรับปรุงคุณภาพ สร้างรายได้ให้กับชุมชน ภายใต้แนวคิดหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งดาวและวว มีแนวคิดร่วมกัน เพื่อป้องกันขยะพลาสติกหลุดรอดออกสู่สิ่งแวดล้อม และลดปัญหาการสะสมขยะในชุมชน รัฐบาลจึงได้มีเป้าหมายในการนำขยะพลาสติกกลับมารีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนระบบรีไซเคิลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดาวและวว จึงได้นำความเชี่ยวชาญของทั้งสององค์กร มาบูรณาการร่วมกัน โดยได้นำความเชี่ยวชาญด้านวัสดุศาสตร์ และประสบการณ์ในการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนของดาว มาผสานกับองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรมของวว ต่อยอดในชุมชนต้นแบบที่ทั้งสององค์กรได้เคยดำเนินการไปก่อนหน้านี้ ก่อนจะขยายผลไปสู่ชุมชนอื่นๆในอนาคต คุณฉัตรชัยเลื่อนผลเจริญชัย ประธานบริหารกลุ่มบริษัทดาวประเทศไทย กล่าวว่าหนึ่งในเป้าหมายด้านความยั่งยืน คือการหยุดขยะพลาสติก โดยตั้งเป้าผลักดันพลาสติกที่ใช้แล้วจำนวนหนึ่งล้านตันจากทั่วโลก ถูกเก็บกลับมาใช้ประโยชน์หรือรีไซเคิลผ่านกิจกรรมที่ดาวดำเนินการเอง และโครงการความร่วมมือ ศาสตราจารย์วิจัยดรชุติมาเอี่ยมโชติชวลิต ผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย วว กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม อว กล่าวว่า วว และดาวได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการจัดการขยะชุมชนแบบมีส่วนร่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาขยะมูลฝอย เป็นปัญหาสำคัญที่จะต้องดำเนินการแก้ไข หากมีการจัดการที่ไม่เหมาะสม จะส่งผลกระทบในระยะยาวทั้งปัญหาสิ่งแวดล้อม และการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โครงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม นำสู่การพัฒนาคุณภาพขยะพลาสติกในชุมชนอย่างยั่งยืน ความร่วมมือจะช่วยขับเคลื่อนนโยบายการบริหารจัดการพลาสติกอย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ด้วยการมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งเป็นปัจจัยของความสำเร็จที่สำคัญในการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน และจะนำไปสู่การขยายผลในชุมชนอื่นๆ ในอนาคตต่อไป สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม นำสู่การพัฒนาคุณภาพขยะพลาสติกในชุมชนอย่างยั่งยืนได้ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงพลังงานที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะ
ไอ อาร์ พี ซี ลงนามสัญญาว่าจ้างผู้รับเหมาและที่ปรึกษาชั้นนำของโลก เดินหน้าโครงการ ยู ซี เอฟ ปรับปรุงประสิทธิภาพโรงกลั่นและคุณภาพน้ำมันดีเซลมาตรฐานยูโร ห้า มั่นใจเดินเครื่องผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอบโจทย์นโยบายรัฐ เสริมความแข็งแกร่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คุณชวลิต ทิพาวานิช ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน หรือ ไอ อาร์ พี ซี เปิดเผยถึงโครงการปรับปรุงประสิทธิภาพโรงกลั่น และคุณภาพน้ำมันดีเซล ยูโร ห้า วงเงินลงทุน หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านบาทว่า ขณะนี้โครงการ ยู ซี เอฟ มีความก้าวหน้าตามแผนงาน โดยได้ลงนามในสัญญาว่าจ้าง ร่วมกับ Hyundai Engineering Company Limited ซึ่งเป็นผู้รับเหมาและที่ปรึกษาโครงการจากประเทศเกาหลี เพื่อดำเนินงานออกแบบทางวิศวกรรม จัดซื้อจัดจ้าง และก่อสร้างหน่วยผลิตน้ำมันดีเซลกำมะถันต่ำ และบริษัทวิซัน เอเนจี ประเทศไทยจำกัดจากประเทศจีน เพื่อดำเนินงานออกแบบทางวิศวกรรม จัดซื้อจัดจ้าง และงานก่อสร้างหน่วยผลิตไฮโดรเจน และบริษัท Foster Wheeler ประเทศไทยจำกัด ที่ปรึกษาโครงการ และบริหารจัดการตามแผนงานที่กำหนด ไอ อาร์ พี ซี มั่นใจที่ได้ทำงานร่วมกับ Hyundai Vision และ Foster Wheeler เนื่องจาก Hyundai มีประสบการณ์ และความเชี่ยวชาญในงานด้านวิศวกรรม และก่อสร้างที่เกี่ยวข้องกับโรงกลั่นน้ำมันเป็นอย่างดี ไอ อาร์ พี ซี จึงมีความมั่นใจในการดำเนินงานที่จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งจะทำการผลิตเชิงพาณิชย์ได้ตามแผนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยโครงการ ยู ซี เอฟ มีความสอดคล้องกับนโยบายของประเทศที่กำหนดให้จำหน่ายน้ำมันดีเซลตามมาตรฐานยูโร ห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ท่านผู้ชมคะเรื่องในแวดวงพลังงานยังมีเรื่องราวดีๆอีกนะคะไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ไปต่อกันด้วยบ้านปูเน็กซ์เปิดแผน ห้า ปี ขับเคลื่อนองค์กรด้วยกลยุทธ์ Greener and Smarter พร้อมผลักดันเทคโนโลยีพลังงานสะอาด สร้าง New S-Curve ให้กับ ห้า ธุรกิจหลัก ได้แก่ ธุรกิจพลังงานหมุนเวียน ธุรกิจแบตเตอรี่ ธุรกิจซื้อขายไฟฟ้า ธุรกิจ e-mobility และธุรกิจพลังงานฉลาด ทั้งในไทยและต่างประเทศ ในสัดส่วนมากกว่าร้อยละห้าสิบ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองรับเทรนด์พลังงานแห่งอนาคตในยุค Never Normal คุณเจมส์ รามาปัทมินวิพาท ผู้ช่วยประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีพลังงาน บริษัทบ้านปูเน็กซ์ จำกัดกล่าวว่า บ้านปูเน็กซ์ ได้วางแผนธุรกิจเชิงรุก หรือแผนโรดแมป ห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยดำเนินการตามกลยุทธ์ Greener and Smarter และหลักการดำเนินงานสิ่งแวดล้อมสังคม และบรรษัทภิบาล หรือ อี เอส จี ส่วนทางด้านคุณชนิดสุวรรณพรินทร์ ผู้อำนวยการอาวุโส บริหารการตลาดและการขายบริษัทบ้านปูเน็กซ์จำกัด ได้กล่าวว่าบ้านปูเน็กซ์จำกัด ได้วางกลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์และการตลาดเพื่อช่วยสร้างธุรกิจใหม่แห่งอนาคต New S-Curve ให้บริษัท โดยมีแผนพัฒนา ห้า โซลูชัน พลังงานฉลาดและบริการใหม่ที่หลากหลายมากขึ้น นอกจากนี้คุณเจมส์รามาปัทมินวิพาทยังได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า บ้านปูเน็กซ์มั่นใจว่าแผนธุรกิจ ห้า ปีจะสามารถนำองค์กรก้าวสู่การเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีพลังงานสะอาดในอนาคต สร้างการเติบโตอย่างก้าวกระโดดให้ธุรกิจได้ โดยตั้งเป้าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพิ่มกำลังผลิตรวมของธุรกิจพลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานลม Renewable ทั้งเอเชียแปซิฟิก เป็น หนึ่งพันหกร้อย เมกะวัตต์ จากปัจจุบันมีกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์ ขนาดใหญ่รวม แปดร้อยยี่สิบสี่ เมกะวัตต์ และกำลังการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคาลานจอดรถ และโซล่าลอยน้ำรวม สองร้อยสี่สิบเก้า เมกะวัตต์ หนึ่ง พร้อมเพิ่มกำลังการเทรดไฟฟ้าของธุรกิจ Energy Trading เป็น หนึ่งพัน กิกะวัตต์ชั่วโมง ขยายการเติบโตของธุรกิจแบตเตอรี่คุณภาพสูงของ Dura Power และนำมาต่อยอดพัฒนาโซลูชันพลังงานอื่นๆ ตามความต้องการของลูกค้า พร้อมพัฒนาบริการธุรกิจ e-mobility ให้ครบวงจรและครอบคลุมมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังเตรียมขยายโปรเจกต์ Smart City และ Community เพิ่มเป็น เก้า โครงการจากปัจจุบัน ห้า โครงการ นับเป็นก้าวกระโดดสำคัญของบ้านปู Next ที่นำมาฝากกันค่ะ เรื่องราวดีๆจากบ้านปูยังไม่หมดนะคะ ไปต่อกันที่บ้านปูอีกเรื่องนึงค่ะ บ้านปูติดอันดับร้อยบริษัทที่โดดเด่นด้าน อี เอส จี ในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในร้อยบริษัทในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่ ที่มีความโดดเด่นด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแลกิจการในภาคอุตสาหกรรมเหมืองแร่และโลหะ จากการจัดอันดับของสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือด้าน อี เอส จี ระดับโลก คุณสมฤดีชัยมงคลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าบ้านปูส่งมอบอนาคตพลังงานเพื่อความยั่งยืน พร้อมสร้างมูลค่าเพิ่ม ด้วยการยึดมั่นในการดำเนินธุรกิจตามหลัก อี เอส จี ที่บ้านปูมีความโดดเด่นในเรื่องการปฏิบัติตามมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมที่มีความหลากหลายทางชีวภาพในด้านการกำกับดูแลกิจการ ทั้งอย่างมุ่งมั่นดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและโปร่งใสด้วยนโยบายต่อต้านทุจริตคอร์รัปชัน รวมถึงมีระบบตรวจสอบและควบคุมภายในที่ได้มาตรฐานสากล เพื่อช่วยเสริมสร้างการกำกับดูแลและติดตามการปฏิบัติงานอย่างเหมาะสม พร้อมกำกับดูแลประโยชน์และผลตอบแทนอย่างยั่งยืนให้แก่ผู้ถือหุ้นและผู้มีส่วนได้เสียทุกฝ่ายอย่างต่อเนื่องอีกด้วย
ไปต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงพลังงานที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะ
ยังมีบริษัทพลังงานอีกสองแห่งที่ได้รับรางวัล Asia Responsible Enterprise Award สองพันยี่สิบเอ็ด ได้รับด้านไหนกันไปดูกันนะคะ เริ่มที่ศูนย์เรียนรู้โรงไฟฟ้าขนอมในกลุ่ม เอ็กโก คว้ารางวัล Asia Responsible Enterprise Award สองพันยี่สิบเอ็ด ด้าน Investment in People คุณเทพรัตน์เทพิทักษ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ เอ็กโก Group กล่าวว่า รางวัล เอ อาร์ อี เอ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของ เอ็กโก Group ในการมีส่วนร่วมพัฒนาชุมชนและสังคมมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการส่งเสริมการเรียนรู้ของเยาวชน ด้วยความเชื่อที่ว่าต้นทางดี จะก่อกำเนิดผลลัพธ์ปลายทางที่ดี ภารกิจสำคัญอย่างหนึ่งของ เอ็กโก Group คือการใช้ประโยชน์จากโรงไฟฟ้าในกลุ่ม เอ็กโก เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านกระบวนการผลิตไฟฟ้านอกห้องเรียน เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เอ็กโก Group และโรงไฟฟ้าขนอมในกลุ่ม เอ็กโก ได้ริเริ่มและร่วมการพัฒนาศูนย์เรียนรู้โรงไฟฟ้าขนอมขึ้นเพื่อจะถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านพลังงานไฟฟ้าให้เป็นประโยชน์ในวงกว้าง อาทิ ศูนย์เรียนรู้โรงไฟฟ้าขนอมที่ได้พัฒนาขึ้น จากการปรับปรุงโรงไฟฟ้าขนอมหน่วยที่หนึ่ง ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าแบบพิเศษที่ก่อสร้างบนเรือขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่าโรงไฟฟ้าเรือลอยน้ำ ที่ประกอบสำเร็จรูปจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นแห่งแรกและมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ปัจจุบันมีผู้เยี่ยมชมรวมแล้วกว่า สองหมื่นแปดพัน คน สถิติหลังการเข้าเยี่ยมชมพบว่าเยาวชนมีความรู้ ความเข้าใจด้านพลังงานและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เรียนรู้ยังคงทำหน้าที่เป็นแหล่งเรียนรู้ได้ ทุกที่ทุกเวลา ภายใต้แนวคิดหยุดโรคไม่หยุดเรียนรู้ ด้วยการพัฒนาระบบการเยี่ยมชมเสมือนจริง หรือ Virtual Exhibition และการเพิ่มการสื่อสาร รวมถึงกิจกรรมออนไลน์ เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการเรียนรู้ ผ่าน Facebook Page ขนอม Learning Center โดยมีสถิติผู้เข้าเยี่ยมชมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ครั้ง
เรื่องในแวดวงพลังงานยังไม่หมดนะท่านผู้ชมไปติดตามรับชมกันต่อเลยค่ะ
ไปต่อกันด้วย พี ที จี คว้า สอง รางวัลจาก Asia Responsible Enterprise Award สองพันยี่สิบเอ็ด ในประเภท Responsible Business Leadership และ Social Empowerment ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการบริหารในธุรกิจพลังงานแบบครบวงจร และร่วมสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมไทยได้อย่างยั่งยืน คุณพิทักษ์รัชกิจประการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนหรือ พี ที จี ได้รับมอบสองรางวัลประเภท รางวัลความเป็นผู้นำองค์กร Responsible Business Leadership และรางวัลการสร้างความเข้มแข็งในสังคม Social Empowerment จาก Asian Responsible Enterprise Award สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ เอ อาร์ อี เอ สองพันยี่สิบเอ็ด จัดโดย Enterprise Asia องค์กรพัฒนาเอกชนชั้นนำที่ส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการที่มีความรับผิดชอบในเอเชีย เพื่อเชิดชูและให้เกียรติธุรกิจและผู้นำในเอเชียที่มีความโดดเด่นในด้านความรับผิดชอบต่อสังคม คุณพิทักษ์กล่าวว่ารู้สึกดีใจและเป็นเกียรติที่ พี ที จี ได้รับมอบสองรางวัลจาก เอ อาร์ อี เอ สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสองรางวัล ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากสำหรับ พี ที จี โดยรางวัล Responsible Business Leadership เป็นรางวัลที่มอบให้กับผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ ขับเคลื่อนธุรกิจองค์กรสู่ความยั่งยืน โดยคำนึงถึงประโยชน์ของชุมชนและสังคมสำหรับรางวัล Social Empowerment เป็นรางวัลที่มอบให้กับบริษัทที่มีโครงการสร้างความเข้มแข็งในสังคม ได้รับจากการดำเนินโครงการค่ายอาสา พี ที ทำจริงไม่ทิ้งกันค่ะ สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
ท่านผู้ชมครับไปต่อกันด้วยเรื่องราวของแวดวงพลังงานจากกลุ่มปตท.กันค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนาม ไอ ซี ยู สำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ระดับสีแดงในโครงการลมหายใจเดียวกันของกลุ่มปตท.บนพื้นที่สี่ไร่ด้านหน้าโรงพยาบาลปิยเวชเขตห้วยขวางกรุงเทพพร้อมด้วยคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย โดยมีศาสตราจารย์พิเศษดรทศพรสิริสัมพันธ์ประธานกรรมการปตท.คุณอรรถพลเลิศพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนแพทย์หญิงจเรียงจันทรกมลประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลในเครือบางปะกอกปิยเวชนายแพทย์วิทิตอัธเวชกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงพยาบาลปิยเวชจำกัดมหาชนพร้อมคณะผู้บริหารให้การต้อนรับ คุณอรรถพลเลิศพิบูลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.กล่าวว่ากลุ่มปตท.เล็งเห็นถึงความสำคัญของการผนึกกำลังกับภาครัฐและเอกชนในการหยุดยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า มุ่งตรวจเร็วแยกเร็วรักษาเร็วที่หน่วยคัดกรองโควิด สิบเก้า เปิดคัดกรองเฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย คนการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามครบวงจร End to End นี้ไม่คิดค่าใช้จ่ายมีการวางระบบ Home Isolation และโรงพยาบาลสนาม Hospital สีเขียว หนึ่งพัน เตียง สีเหลือง สามร้อย เตียง และจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม ไอ ซี ยู หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงถือเป็น ไอ ซี ยู สนามที่ใหญ่ที่สุดในประเทศได้คัดกรองให้แก่ประชาชนไปแล้วกว่า สองหมื่นสามพัน รายรักษาผู้ติดเชื้อไปกว่า สองพันหกร้อย รายขณะนี้มีผู้หายป่วยจากการรักษาในโครงการไปแล้วกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายทางด้านนายแพทย์วิทิตอรรถเวชกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงพยาบาลปิยเวชกล่าวว่าโรงพยาบาลสนามในกลุ่มปตท.สำหรับผู้ป่วยโควิดที่มีอาการวิกฤต ไอ ซี ยู ระดับสีแดงมีความพร้อมระดับสูงสุดรองรับผู้ป่วยได้จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียงและยังจัดให้มีพื้นที่รองรับผู้ป่วยโควิดที่ต้องฟอกไตโดยเฉพาะอีกจำนวน ยี่สิบสี่ เตียงมีเครื่องช่วยหายใจระบบออกซิเจนส่งตรงถึงทุกเตียงซึ่งแต่ละเตียงจะแยกห้องกันเป็นลักษณะห้องความดันลบเพราะมาตรฐานระดับห้อง ไอ ซี ยู ในโรงพยาบาล ใช้เทคโนโลยีระบบดิจิทัลทำให้สามารถสังเกตอาการของผู้ป่วยได้ตลอดเวลา และมีระบบการกู้ชีพอัตโนมัติ มีเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่สามารถส่งภาพไปยังรังสีแพทย์ทางไกลได้ทันที มีรถพยาบาลฉุกเฉิน มีพยาบาลและเจ้าหน้าที่อย่างเพียงพอ มีเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์นวัตกรรมของกลุ่มปตท และ Hybrid Treatment for พี เอ็ม ทู พอยต์ ไฟว์ and Airborne Pathogen ของสถาบันนวัตกรรมปตท มาติดตั้งเพื่อฟอกและกำจัดเชื้อโรคในอากาศบริเวณโดยรอบอีกด้วย กลุ่มปตทจะสนับสนุนและส่งเสริมการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ จนกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะผ่านพ้นค่ะ
ไปต่อกันด้วยเรื่องของความช่วยเหลือในแวดวงพลังงานกันค่ะ
กลุ่มมิตรผลและกฟผ.ประสานพลังสู้โควิด สิบเก้า ต่อเนื่อง ผลิตและส่งมอบเตียงไม้ ห้าร้อย เตียง ให้โรงพยาบาลสนาม สิบ จังหวัด เสริมความพร้อมรองรับผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้น พร้อมนี้กลุ่มมิตรผลร่วมสมทบมูลนิธิเขื่อนยันฮีอีก หนึ่งล้านบาท สานต่อภารกิจกู้วิกฤตโควิด สิบเก้า คุณบันเทิงว่องกุศลกิจประธานกรรมการ และประธานกรรมการบริหารกลุ่มมิตรผล เปิดเผยว่ากลุ่มมิตรผล และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ร่วมกันช่วยเหลือสังคมในหลายโอกาส เช่น โครงการแว่นแก้วเฉลิมพระเกียรติ จนมาในวิกฤตโควิด สิบเก้า กลุ่มมิตรผลภายใต้การดำเนินงานของกองทุนมิตรผลบ้านปู ได้สนับสนุนเอทานอล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สามหมื่นห้าพัน ลิตร ให้กับกฟผ.สำหรับโควิดระลอกสี่นี้ กลุ่มมิตรผลได้มอบเตียงไม้ จำนวน ห้าร้อย เตียง ซึ่งผลิตโดยบริษัท Panel Plus จำกัด ผู้ผลิตวัสดุทดแทนไม้ในกลุ่มมิตรผล พร้อมมอบเงินสนับสนุน หนึ่งล้านบาทให้กับมูลนิธิเขื่อนยันฮี เพื่อใช้จัดซื้อสิ่งของจำเป็นสำหรับโรงพยาบาลสนาม โดยในวิกฤตระลอกปัจจุบัน กลุ่มมิตรผลได้ผลิตและส่งมอบเตียงไม้ที่แข็งแรง ทนทาน กันน้ำ และความชื้น สามารถทำความสะอาดได้ด้วยแอลกอฮอล์ เป็นมิตรกับผู้ใช้งานและสิ่งแวดล้อมมาแล้วกว่า สองพัน เตียง ด้านคุณบุญยนิตวงศ์รักมิตร ผู้ว่าการกฟผ.กล่าวว่า กฟผ.ขอขอบคุณกลุ่มมิตรผล มูลนิธิเขื่อนยันฮีที่สนับสนุนและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตลอดมา ทั้งนี้มูลนิธิเขื่อนยันฮีได้จดทะเบียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยผู้ปฏิบัติงานกฟผ.มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือกิจการสาธารณกุศล สังคมสงเคราะห์ และร่วมมือกับองค์การกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ โดยในช่วงที่ผ่านมามูลนิธิเขื่อนยันฮีได้รับการสนับสนุนจากคนไทยทั่วประเทศ ร่วมสู้ภัยโควิด โดยบริจาคเงินให้กับมูลนิธิผ่านแพลตฟอร์มเทใจเพื่อนำไปใช้ในโครงการต่างๆ และในอนาคต มูลนิธิเขื่อนยันฮี จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางสำคัญในการขยายความร่วมมือกับเครือข่ายพันธมิตร และประชาชนทั่วประเทศ เพื่อช่วยเหลือกันและกันในสภาวะที่ยากลำบาก และร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม และประเทศชาติต่อไป
ท่านผู้ชมคะในสถานการณ์เช่นนี้นะคะเราก็ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของโควิด สิบเก้า กันอยู่ค่ะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านผู้ชมจะออกนอกบ้านนะคะอย่าลืมนะคะหน้ากากต้องสวมนะคะเจลล้างมือต้องพกแล้วก็เว้นระยะห่างจากบุคคลอื่นๆด้วยนะคะแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการพลังงานวันนี้ใครที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะไปได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท พลังงานวันนี้ ดอท คอม นะคะหรือว่าจะไปที่ Facebook นะคะหรือว่า YouTube พลังงานวันนี้ก็สามารถชมกันได้ขึ้นหน้าจอให้แล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมคะอาทิตย์หน้าค่ะมาติดตามข่าวคราวที่น่าสนใจในแวดวงพลังงานกันต่อได้นะคะช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะวันนี้ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ